สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดู วันนี้ที่ยังเหลือของหนัง สิบหก มม ภาคสดๆ เรื่อง นันทาวดี เข้าฉายครั้งแรกวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้า ที่โรงหนังคาเท่ พิษณุภาพยนตร์เป็นผู้สร้างแล้วก็ปาสออาสนจินดากำกับการแสดง และที่เหลือมาวันนี้ก็เป็นกากฟิล์มของหนังขายยาศรีตการเภสัชอยู่ที่จังหวัดอุดร เจ้าของก็คือในสิงห์เพ็งสา ซึ่งสมัยนั้นก็เริ่มจากการที่ออกขายยาก่อนนะครับ แล้วก็เอาหนังไปฉายด้วยนะครับ ตั้งแต่สมัยยังใช้เกวียนยังใช้เรือนะครับ แล้วก็ เริ่มมีรถหนังขายยา ในยุคนั้นก็จะฉายหนัง สิบหก มม ภาคสดๆนะครับ ในสิงห์เพ็งสาก็เลยซื้อฟิล์มหนัง สิบหก มม โดยเฉพาะหนังไทยนะครับ ซื้อไปเก็บไว้เยอะมากนะครับ และตอนหลังก็เปลี่ยนมาฉายเป็นหนังขายยา สามสิบห้า มม และเมื่อเลิกฉายหนังขายยานะครับ ก็เก็บฟิล์มหนังเหล่านั้นไว้ที่โกดังใกล้ๆบขส.อุดรนะครับ นี่เป็นภาพเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ที่มีคนเข้าไปสำรวจก่อนนะครับ ฟิล์มหนังก็เริ่มจะเสียหายแล้ว เพราะว่าตัวหลังคานั้น มีรอยรั่วนะครับ และเมื่อฝนตกลงมานะครับ ฝนก็ทำให้กระเป๋าฟิล์มหนังเหล่านี้เปียกนะครับ ฟิล์มหนังก็เสียหายไปเกือบหมดครับ แต่ต่อมานะครับ คุณนุประเดิมนะครับ ก็พยายามไปติดต่อที่โรงแรมศรีตะการนะครับ ที่จังหวัดอุดรนะครับ ที่โรงแรมแห่งนี้แหละครับ เพื่อที่จะขอสำรวจฟิล์มหนังว่าฟิล์มเปียกน้ำแล้วยังพอมีเรื่องไหนฉายได้หรือเปล่านะครับ ก็ไปติดต่อคุณสุวรรณี เพ็งสานะครับ ซึ่งเป็นลูกสาวของ ในสิงห์เพ็งสา แล้วก็ติดต่อคุณสันกฤตนะครับ เพื่อที่จะขออนุญาตเข้าไปสำรวจฟิล์มหนัง เพื่อจะยืมออกมาฉายได้ พวกเราก็พากันไปที่โกดังแห่งนี้แหละครับ ที่ใกล้ๆบขส.อุดร เมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ โกดังนั้นถูกรื้อไปแล้วนะครับ ภาพที่เห็นตอนต้นนั้นไม่เหลือแล้วนะครับ ก็ ฟิล์มบางส่วนที่ไม่โดนน้ำนะครับ เขาก็เอามากองไว้ใต้ถุนบ้านหลังนี้นะครับ นี่เป็นใบปิดหนังที่โดนน้ำนะครับ ก็กองเป็นเศษซากนะครับ ผมก็พยายาม ดูว่าฟิล์มเหล่านี้จะฉายได้หรือไม่นะครับ มีทั้ง สิบหก มม นะครับ อันนี้ม้วนใหญ่จะเป็น สามสิบห้า มม ก็ดูฟิล์มเสร็จแล้วก็เลยตกลงว่าเราจะต้องเลือกฟิล์มที่เป็นหนังไทยนะครับ สิบหก มม ออกมานะครับ เพื่อที่จะลองฉายทำไฟล์ภาพก็เลือกได้ประมาณขนาดนี้แหละครับ ในระหว่างที่เลือกฟิล์มหนังนั้นคุณกฤษนะครับ คนนี้แหละครับ ที่ ลุ้นเป็นกำลังใจนะครับ ว่าฟิล์มหนังของพ่อจะฉายได้กี่มากน้อยนะครับ ก็บอกว่ายังมีโกดังอีกแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่หนองบัวลำพู ก็คือโกดังนี่แหละครับ ก็เลยขับรถจากอุดรไปที่หนองบัวลำพู เป็นโกดังซึ่งเก็บเครื่องทำยานะครับแต่ว่าก็โชคร้ายเหมือนเดิมนะครับหลังคาโหว่เห็นไหมครับหลังคารั่ว พวกเราก็เลยจะไปดูว่า มีฟิล์มอยู่แล้วก็ยังฉายได้ไหมนะครับก็ทุลักทุเลกันเข้าไปนะครับคุณกฤษเดินนำหน้านะครับ ก็ต้องค่อยๆเข้าไปนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเข้าไปอาจจะมีงูเงี้ยวนะครับ ก็ต้องเอาไม้เคาะๆก่อนนะครับเพื่อที่จะไปดูนะครับ แต่มองจากสภาพแล้วนะครับถ้าหลังคาไม่รั่วนี่ฟิล์มที่โกดังนี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับแต่ว่า โชคร้ายนะครับหลังคารั่วแล้วก็เผอิญไปรั่วตรงที่ พอฝนตกลงมานั้นถูกกระเป๋าฟิล์มหนังส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับเราก็เลยเข้าไปสำรวจนะครับว่า จะยังมีฟิล์มม้วนไหนที่ยังพอฉายเห็นภาพไหม หรือว่าพอพิสูจน์ทราบได้ไหมว่าจะเป็นหนังไทยเรื่องอะไรนะครับก็ค่อยๆเดินเข้าไปครับ เห็นไหมครับกองฟิล์มอยู่ข้างหน้านี่ครับสิบหกมมสามสิบห้ามม เห็นไหมครับนี่ก็สิบหกมมนะครับ นี่เตาต้มยานะครับ แล้วก็ มาตรงนี้นะครับ จะมีฟิล์มกองอยู่นะครับจริงๆก็เรียงไว้อย่างสวยแล้วครับแต่ว่าเผอิญนะครับฝน แล้วก็หลังคารั่วน้ำลงมานี่รจนายอดรักนะครับเราก็หยิบฟิล์มที่อยู่ในกระเป๋านี้ออกมานะครับเผื่อว่าจะเห็นภาพนะครับ จากนั้นเมื่อเราฉายทำไฟล์ภาพเสร็จนะครับเราก็นำวิดีโอส่วนที่ฉายแล้วเป็นภาพได้นะครับไปมอบให้ ทั้งสองท่านนะครับโดยมีคุณโต๊ะพันธมิตรไปด้วยนะครับพี่แอดอุดรนะครับคุณจุ๊บคุณนุนะครับ และต่อจากนี้ก็มาดูสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ของนันทาวดีนะครับคุณทักษิณแจ่มผลนะครับเป็นพระเอกนะครับอยู่ซ้ายคุณภาวนาชนะจิตนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นหนังที่เหลืออยู่เต็มเรื่องนะครับของศีตการเภสัชนะครับเพียงแต่ว่า ที่มันโดนน้ำนะครับแล้วเราก็ไปเลือกออกมาได้เพียงแค่ม้วนเดียวนะครับแล้วก็เมื่อฉายดูแล้วก็มีภาพอยู่ประมาณ สี่ห้า นาทีแค่นี้แหละครับก็เลย เอามาให้ท่านชมนะครับ เป็นยุคที่ หนังเก่ามากนะครับปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ พระเอกจะเป็นทักษิณแจ่มผลคุณพลพิทยายุทธนะครับ ส่วนคนนี้เป็นดาวร้ายนะครับ น่าจะเป็น พีรพลปิยวันนะครับคนนี้ครับ สภาพฟิล์มก็ ก็ยังถือว่าดีนะครับยังพอมองเห็นภาพนะครับไม่ลอกเยอะนะครับ แต่ว่าฟิล์มในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่นั้นลอกเสียหายหมดนะครับเป็นร้อยๆม้วนนั่นเสียหายหมดเลยนะครับ นี่เราเลือกมาเฉพาะฟิล์มที่ยังพอฉายได้นะครับแล้วก็เอามาฉายให้ดูนะครับ ป้าหอมครับมาริเวศประเสริฐครับ สิบหกมมไม่มีเสียงนะครับสมัยนั้นนะครับ ก็ต้อง ถือว่าเป็นหนังเก่านะครับ ปัจจุบันก็หาดูได้ยากนะครับ คนนี้ก็คือคุณทัศน์เอกทัศน์นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ดูนะครับคุณถวัลย์คีรีวัฒน์นะครับ ซ้ายมือนั้นไม่รู้นะครับ คนที่ถือปืนไล่ยิงเขานี่อยู่ขวามือนี่ผู้หญิงนะครับเดี๋ยวครับ หันมาดูหน้าก่อนนะครับ ไม่เห็นแล้วครับ เดินชนประตู ในโรงถ่ายนะครับ คุณพิญญพลปิยวันนะครับ ก็เหลือมาเป็นหนังเศษๆนะครับ ก็ต้องทนดูกันหน่อยนะครับหลายๆคลิปที่เป็นของศรีตการนั้นสภาพฟิล์มจะเหมือนกันลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องฉายเก็บไว้นะครับเพื่อทำไฟล์ภาพบันทึกไว้นะครับ ไม่งั้นหนังเหล่านี้ก็จะสาบสูญหายไปหมดเลยนะครับถ้าเราไม่ฉายเอาไว้ก่อนนะครับ นี่เป็นฉากเหมือนงานเลี้ยงนะครับ คุณทัศน์เอกทัศน์นะครับใส่สูทนะครับด้านหลังจะเห็น เอาไปแล้วครับ ใครลงจากรถนะครับใครดูครับ น่าจะเป็นคุณถวัลย์นะครับ เหลือมาประมาณสี่นาทีนะครับ ที่คุณภาวนาชนะจิตนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ เด็กคนนี้ใครเอ่ยนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับเป็นฟิล์มเอาเทคด้วยนะครับเหมือนกับว่า มีการถ่ายซ้ำกันนะครับ นี่ตัวประกอบนะครับ คุณถวัลย์นะครับ คุณทัศน์เอกทัศน์ น่าจะเป็น จะเดาว่าเป็นหม่อมชั้นทรงผมก็ไม่ใช่นะครับ ยังไม่เห็นข้างหน้านะครับ บุกเข้าไปในบ้านนะครับ ผู้หญิงเป็นใคร เป็นเอาเทคจริงๆเหรอครับเพราะมีการทำซ้ำนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็จะต้องเป็นหนังซึ่งเป็นเอาเทคแล้วก็ ศรีตการนั้นนะครับ ก็เอาฟิล์มเอาเทคนี้ไปนะครับแล้วก็เอาไปเก็บไว้นะครับเอาไว้ฉายเวลาคั่นรายการนะครับ เหมือนกับเป็นหนังข่าวลักษณะนั้นแหละครับฉายดูเก่าๆนะครับคั่นเวลาไว้นะครับ หนังจริงๆของเรื่องนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็เหลือแต่เป็นฟิล์มแบบนี้แหละครับฟิล์มเอาเทคครับนันทาวดี ปีสองพันห้าร้อยห้านะครับ เด็ก ใครทนดูคลิปเหล่านี้ได้ก็เก่งนะครับเพราะว่านี่คือสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่จริงๆนะครับ บางท่านไม่ดูหรอกครับผมเข้าใจแล้วครับเพราะว่ามันภาพมันลอกขี้เหร่ขนาดนี้ไม่รู้จะดูไปทำไมนะครับ แต่ว่าในเชิงประวัติศาสตร์แล้ว มันคือสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่นะครับก็ดูเป็น ข้อมูลดูเป็นกรณีศึกษานะครับ เด็กเข้ามากอดกับผู้หญิงผมพยายามจะดูนะครับมันดูไม่ออกนะครับ ที่ดูไม่ออกเพราะว่าเป็นดารารุ่นเก่ามากนะครับบางท่านเราก็แทบจะไม่ทราบชื่อเลยนะครับ ฟิล์มหนังนันทาวดีที่เหลืออยู่สั้นๆก็มีอยู่เท่านี้แหละครับ